สู่คนสู่กินข้าวภาษาสร้างมาตั้งสู่คนสู่อาบน้ำสร้างมาเกี่ยงเจ้าลื่นกันแท้น้อ
โอ้โห
หวานทางนอกทางในเป็นบักเดือหวานแต่ในนอกเนื้อทางในสมจังบักนาวเพิ่นว่า ความแต่กี้แต่เก่า เป็นแม่ยิ่งนี่ทำเนียมให้มันของตีนผมให้ลำเกี่ยงตีนสินให้ลำเพียงเพิ่นจังว่าเป็นแม่ย่าแม่ยิ่งนี่ให้รู้จักเรือนสามน้ำสี่น้ำจิตน้ำใจน้ำใส่แอ่งแกงใส่หม้อรอท่าผัวมา น้ำในบ่อคูนอย่าให้แห้งอย่าให้ร้อนเรือนก็ให้เกลี้ยงเก่าคือจั่งแผ่นทองคำ เอาสาธุเอ้ยใส่ให้บ่เบิ่งแหน่
สมบัติก็ส่งขอความไปเดี๋ยวเขาสิบอกเราว่า สแกนจ่าย ดีโต้เนาะ
โตคือมันหน่อยขอหล่อแข็งแรงอยู่
เออเดี๋ยวสิบอกเรา
บ่ใหญ่ดอกเนาะ
บ่เชื่อเด้อ เคยบวชอยู่บ่ถามแหน่
โอ้ยเบิด
พระอาจารย์อันนี้เพิ่นเคยบวชจักเทื่อบ่นี่ กินแล้ว กินแล้วโดดคือเอิ้นคือกบกินแล้วหลบคือเอิ้นคือแมวกินแล้วแจวคือเอิ้นคือคือหมูคือแมวกินแล้วรักษาคือเทวดา กินแล้วพิจารณาคือหาทางพ้นทุกข์ เห็นบ่ครูบาเพิ่นกินข้าวเพิ่นพิจารณาเพิ่นหาทางพ้นทุกข์ เมื่อเฮาบ่ได้กินเพื่อสุขเพื่อสำบายเมื่อเฮากินเพื่อพ้นทุกข์เห็นบ่อาจารย์สมภพเราว่าเราไปพ้อพระพระเราไปพ้อพระพลังเพิ่นว่าโอ้ยเจ้ากินข้าวแนวนี้มันแซ่บอยู่บ่ว่าซั่นคือเอากับข้าวกับน้ำผสมกันแท้ อาตมาไม่ได้กินเพิ่นว่าอาตมาไม่ได้กินเพื่อแซ่บเพิ่นว่า กินเพื่อปฏิบัติเพื่ออยู่
มันอยากสิฟัง
สี สีสปะสีโอ้หยังเกาะ
จีนจีนจินดิมพัมพร
สีสีเสา ปะพรบวรเวียนวิสีตอาดิเลกคติโช จังสี่บ่
เออ
ผมนี่ล่ะมาหาพิมพ์ผ้าหน่อย
โอ้ย
แม่นบ่พี่อ้ายสิของไผ ของเจ้า เออ
ยายแหงแล้วมาขอว่าติ อาลุงยายงอกแล้วมาขอยายแหงบ่
ไปก่อนมอง
ยายงอกบ่มาขอ
ทั้งพ่อทั้งแม่ที่มันไหล เดี๋ยวไปอยู่นำ บ่บ่บ่ที่นั่นทั้ง ท่านี่ก็ไหลข่อยก็เป็นคนปลูกแล้วเนาะ
สังฆานุภา ภาเวนะสทาโสที ภะวันตุเต
หลวงปู่เฮาขี่รถชั่วโมงเดียวประมาณ วัดเราอยู่ครับโพนทราย